มาพี่วางมีแกะให้ มาดูดูพี่วากินนะ กินแบบสไตล์ใหม่
จริงอ่ะ
กินแบบอัลฟา
เนี่ยเหรอ หนูจะกินหมูฝอยไม่ใช่เหรอลูก
พี่ยากินพันจะอยากให้พี่ยาแข็งแรง
เขาพูดว่าอะไรนะ
พี่ยากินแผ่นใหญ่ๆให้พี่ยาแข็งแรง
อ่า
พี่วากินดีๆค่ะ ไหนกินสไตล์ไอวากินยังไง
อ่ะเข้ามาเข้ามาวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเมื่อวานนี้เขาไปสอบมาเออให้ฟัง
โอเคเดี๋ยวพี่วาเขากินอย่างนี้
เดี๋ยว
อันนี้
เอาเรียนแบบพี่อีก
เราก่อน
แล้วแล้วแต่มากินแล้วเหลือแต่เปลือกได้ด้วยนะเหลือแต่ขอบอืมพันอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ไม่เก็บพวก
โหอันนี้แบบพี่
เอาใส่ลงไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่งั้นมันมีเก็บแล้วนะคะหมูฝอยเหลือไม่ได้กินนะคะ กินดีๆลูกอย่าให้หก
ไม่เอา
ให้พ่อเลย
นะเอ้า ทำไม โถ โถ พ่อโถ หัวเราะอีก พร้อมฟังอ่ามีคนบอกพร้อมฟังอ่ะเดี๋ยวเรารอพันห้าร้อยคนก่อน <laughs> ตอนนี้เพิ่งแปดร้อย เดี๋ยวนี้คาดหวังแค่ประมาณพันห้าร้อยคนเท่านั้น
สมัยก่อนหมื่นหนึ่งขั้นต่ำ
อืมหมื่นหนึ่ง อ่าสำหรับคนที่เข้ามานะครับถ้าคุณออกไปคุณก็จะไม่ได้ยินเรื่องราวการสอบเข้าโรงเรียนของไอวาอัญญา อยู่กับเราก่อน เมื่อวานนี้ไปสอบมาใช่ไหมลูก
มันมีสมาชิกใหม่แนะนำด้วยนะให้ดูได้ไหม
ได้ หนูเป็นไงมั่งลูก จะเก็บไว้ดีกว่า เป็นไงมั่งอัญญาเมื่อเมื่อวานนี้สอบดีไหมคะคุณครูใจดีไหม
โอเค
อืมหนูทำข้อสอบได้ไหมลูก หนูลากเส้นถูกไหม
ค่ะ
ระบายสีถูกไหม
อาชิคุ
Say hello ไหม Say hello teacher ป่ะ
จะให้ที่ชื่อ
เออหนูทำยังไงนะคะเข้าไป
อืม
เจอ teacher แล้วหนูทำยังไงสวัสดีค่ะหรือเปล่า
ใช่
อืม
พี่ยาก็ไปดูบีใจมา
อะไรนะคะ
ไปดูบีใจมา
ไปดู พี เจ Masks ไม่ใช่สิเราพูดถึงเรื่องการสอบสิ ในห้องเรียนเป็นยังไงคะมี มีของเล่นเยอะไหม มีของเล่นเยอะไหมคะในห้องเรียน อย่าเอามือเข้าปากลูก
อืม
อืมอร่อยเลยอร่อยเลย คุณสุรีถามว่าอัญญาสอบได้ไหมคะ เขายังไม่ประกาศผลนะสิ
แต่ก็ดูจากลักษณะการสอบแล้วอะ
โอเคนะ
ดีกว่าที่คิดไว้นะ
อืมดีกว่าที่คิดไว้
ดูฟังครูพอรู้เรื่อง แล้วก็ถ้าเทียบกับตอนของทีพีอะ
อันนี้ของพี่วัวเหรอ
เหมือนลูกสาวจะ
รู้เรื่องกว่าเนอะ
จะรู้เรื่องกว่าหน่อยนึง
อืม
ของตอนทีพีเรารู้สึกว่าเราลุ้นแต่อาจจะเป็นเพราะว่าลูกเราเคยเรียนอยู่แล้วไงเราเราเลยไม่เก่งมาก
อืม อืม
รู้สึกของทีพีเราเก่งมากเรากลัวแบบมันจะไม่มีที่เรียน
อืม
พี่วาไม่ไปค่ะ
ดู แล้วนี่คือลูกเหลือให้แล้วพ่อกินหมดด้วยเจ๋งปะ พี่วายไปไหนอะ
เดินไปข้างนอก
ตามพี่วาย
เขาอยู่กับพี่ฟ้า
อืมโอเค
เพื่อไปขี่ใหญ่
ไม่ได้ฉี่ลูก
พรุ่งนี้พี่มีสอบสัมภาษณ์ภาคคอขอกำลังใจจากอัญญาหน่อยได้ไหมอ่ะไปไหนอะลูก เดี๋ยวซี่อยู่กับพ่อก่อน อยู่กับพ่อก่อนซี่ไปไหนกันหมด
มันรู้ มันรู้ปะ ที่ว่าเขา
อ่ามีมีคนทวงว่าตอนนี้หนึ่งจุดหนึ่งจุดหกเคแล้วนะคะพ่อพ่อ
แต่เมื่อกี้ไม่ได้เล่าจบไปแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อนึกว่าเล่าไปแล้ว
อ่ามาเดี๋ยวเราจะเล่าว่าการสอบเป็นยังไงขอดาวเป็นกำลังใจก่อน star party ขึ้นอยู่ยังไม่มีกำลังใจเลย
ถ้าเป็นฉันฉันออกแล้วฉันไม่ดูหรอกมันค้าง
อ่ะมาเล่าเลยมาเม
ถ้าไม่เป็นเราเล่าเราก็เล่าเลย
เธอเล่าสนุกกว่าเรานี่นะ
เราก็
หืมเจ้าลิงจ๋อเทพ
เอ้า
กินกล้วยนี่ไงเห็นไหมคุณเจ้านางส่งมาเลยสิบดวง พันห้าแล้วพ่อพ่อ
ก็คือเข้าไปถึงเนี่ยคุณครูรออยู่แล้วตั้งแต่ก่อนถึงเวลาสอบเมื่อวานเรา นัดกันนัดโรงเรียนนัดไว้ตอนสองโมงครึ่ง
อืม
แต่พอไปถึงเนี่ยสองโมงสิบอ่ะคุณครูรออยู่แล้ว
อืม
อืมก็ขึ้นไปก็คือมีครูสองคน แล้วลูกเราเข้าไปเข้าไปทีละคน อัญญาเข้าไปก่อน คำถามแรกเลยครูถามว่า how old are you ฉันก็ตึกตักเลยเพราะว่าเป็นคำตอบที่นางตอบบ้างไม่ตอบบ้าง
<laughs> แล้วแต่เนี่ยแล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์อัญญาทำท่านี้ นิ้วเก่งๆ I am three years old
<laughs>
พ่อกับแม่มาหันหน้ามองกันแบบอืม ได้ มีคำถามมาได้ถูกต้องเดี๋ยวครูก็จะถามประมาณนี้แหละ
เออคุณก็ถามประมาณนี้อยู่แล้ว
เออเสร็จแล้วก็เขาก็จะเอาเหมือนเป็นแบบฝึกหัดมาให้ทำ
อืม
ก็อย่างอย่างเช่นว่าเออให้ลากเส้นดาวกับดาวสามเหลี่ยมกับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมซึ่งอัญญาทำได้หมดแล้วครูก็จะถามว่าอันนี้สีอะไรนี่สีอะไรนะก็คือตอบได้
อ่า อืม ชอบสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยได้
เออชอบสีอะไรก็ตอบได้แต่เขาทำหลายอย่างนะแบบฝึกหัดอะนอกจากวาดรูปแล้วก็ยังมี ไอ้เขียนเขียนนี่มันมีอีกสองสามอันป่ะ มันเลยไม่อยู่เราออกไปข้างนอกอ่ะ
เขียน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 ก็มีลากแล้วก็มีชี้ว่าอันนี้อะไร
อ่าฮะ
อ่า ถ้าทำได้นะหมายถึงว่าให้ระบายสีแบบพวกเชฟต่างๆ
อ๋อใช่ใช่ให้ระบายสี
พวกเชฟต่าง
อืมเขาก็ระบายได้ระบายอ่ะ สมมติว่าระบายส้มนะก็ระบายไม่ออกนอกเส้นนะแต่ระบายกระจุกอยู่ตรงกลาง
ๆอืม อ่ะขอบคุณคนส่งดาวก่อนนะครับคุณวัชราพรนะครับส่งมาสามสิบห้าดวงขอบคุณกำลังใจในการเล่าเรื่อง <laughs> ในการส่งดาวนะคุณดารุส่งมาหนึ่งร้อยดวงเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับกับการทำ Star Party ของเรา <laughs> วันจันทร์เขาทำงานกันค่ะคุณพ่อคนดูเลยน้อยสองพันแล้วนะก็โอเคนะ
ไม่ได้หรอก เขาบอกแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้ แค่นี้ก็ดีใจแล้วเดี๋ยวนี้
นึกจะแปดร้อยก็เอาแล้ว
อยู่ที่อยู่ที่ดาวมากกว่า <laughs> ดูมากดูน้อยไม่สำคัญสำคัญที่ดาว
ดูน้อยแต่ดูนะ
อืม
อ่ะต่อ เสร็จแล้วก็มาเป็น part ของของสัตว์
เออ
ครูก็จะมีเป็นเป็นแผ่นไม้ที่เขาเล่นกันที่บ้านเนี่ยแล้วก็เป็นบล็อกสัตว์เป็นรูปวัวรูปแพะรูปแกะรูปกระต่ายอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เด็กหยิบรูปแบบเอาไปวางให้ตรงกับ ให้ตรงกับภาพนั่นแหละแล้วระหว่างที่หยิบไปอ่ะเขาก็จะถามว่านี่คือตัวอะไรนี่คือตัวอะไรซึ่งอัญญาก็ทำได้ number อัญญาก็ทำได้คือตัวเลขนะแต่ที่อัญญา
อืม
ยังไม่ได้ยังไม่ดีเท่าที่ควรก็คือ เอ บี ซี ท่องได้แต่ว่า
อืม
ไม่รู้หน้าตามัน แต่จริงๆเราก็ให้ดูนะแต่เอาคิดว่าเด็กอ่ะแต่ละคนก็คือมีความสนใจไม่เหมือนกันอ่ะอัญญาเขาก็ดูเหมือนไอวานั่นแหละดู เอ บี ซี อ่ะเขาเรียกอะไร alphabet เนาะ
อืม
ใช่
ใช่ ท่องได้แบบมั่วๆแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นอะไรรู้จักแต่ตัว O
แต่เขาก็ได้นะหลายหลายหลายตัวแต่อาจจะแบบใช้เวลาใช่ได้ได้ได้
ได้เหรอ ไม่แต่เขาทำทำสุดท้ายอ่ะ
อืม
ครูก็ต้องใบ้เขาอย่างเช่น A B แล้วอะไรต่อแต่ครูพูดภาษาอังกฤษนะ
อืม
นางก็แบบ C C แล้วก็หา C อันไหน C ครูก็จะจิ้มระหว่าง C กับ D สมมติ which one which one อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
คือ
ไม่แต่มันยากด้วยเพราะว่าไอ้ตัวที่หยิบลงไปใส่อ่ะมันมีหมุดอยู่มันทำให้ดูตัวอักษรยาก
อืมอืม
อืมเข้าใจปะ
มันเป็นตัว C อย่างเงี้ยแล้วมันมีหมุดอยู่ตรงกลาง
ใช่แล้วหมุดมันไม่ได้เป็นสีเดียวอะคือมันไม่ได้กลืนกันไปอ่ะมันก็จะดูยากหน่อยนึง
อืมมันจะดูยากนิดนึง
แล้วก็
อย่างตัว V กับตัว A อย่างเงี้ย
ตัว V กับตัว A มันก็แบบว่าเออเพราะว่าตรงหมุดตรงกลางมันไปทับเส้นตรงกลางพอดีไงมันก็จะงงถูกปะ
เออเด็กมันก็จะงงว่า ตรงกลาง อืมอันนี้คือพูดเข้าข้างลูกนั่นแหละแต่สุดท้ายไอวาก็มารับจบคือสุดท้ายในไอวามันก็ทนไม่ได้เพราะว่า
เออ
พอเข้ามาในโรงเรียนอะสิ่งแวดล้อมอะมันก็จะมีของที่มันแบบเขาเรียกอะไรสื่อการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะน่าสนใจสีสันหรืออะไรเงี้ยและไอวาก็อยากจะไปเล่น playroom กับพี่ชายเพราะว่าเมื่อวานพี่ชายไปด้วยพี่ชายก็มุ่งหน้าไปเล่น playroom เรียบร้อยแล้วก็เหลือไอวาคนเดียวที่ต้องรออยู่หน้าห้องนางก็เริ่มร้องไห้ว่านางอยากจะไปเล่นฉันก็ออกไปดูก็เลยสุดท้ายต้องเอานางเข้ามาในห้องเพราะว่าในห้องเนี่ยก็จะมี ห้องมันเป็นห้องมอนเตสซอรี่อะไรสักอย่างนึงอะที่มันจะมีของเล่นเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอเข้ามาปุ๊บเห็นว่าน้องกำลังทำ เอ บี ซี อยู่ ก็เลยมารับจบ
เราคิดว่าเมื่อวานเนี้ยสิ่งที่เขาแบบเออก็คือดูความรู้ความสามารถอย่างหนึ่งแล้วก็ฟังว่าเด็กอ่ะพร้อมฟังหรือเปล่า เราสังเกตว่าคุณครูอ่ะเขาจะแบบสมมุติว่า test อะไรนี้พวกนี้เสร็จแล้วอย่างพวกสีใช่ป่ะเขาก็จะบอกว่าอ้าวช่วยเก็บหน่อยประมาณเนี้ย
อ่า
clean it up อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันเนี้ยเรามีการเตรียมพร้อมจากครูนัทอยู่แล้วเพราะว่า ก็เลยบอกอ่ะเก็บค่ะเดี๋ยวเราจะไปแปลงกัน
เออเราว่าตรงนี้คะแนนเยอะเราว่าตรงนี้แบบว่าช่วยกันเก็บใช้ร่วมความร่วมมือเพราะไม่งั้นห้องเรียนมันจะแบบยุ่งเหยิงมากๆส่วนไอ้กัน
เออเรื่องความร่วมมืออะไรเงี้ย ซึ่งทีกับพีตอนนั้นนี่ เขาไม่มีให้เก็บเนาะ
<laughs> เขาไม่ได้ให้เก็บอะไรอะไรเงี้ย
มันก็แบบวิ่งกระจายเพราะตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีแค่มิสคนเดียวที่เป็นคน
อ่า
ที่เป็นคนสัมภาษณ์
ใช่
แล้วก็แต่เขาบอกว่ามิสคนใหม่เนี้ยเขาก็ค่อนข้าง strict เรื่องของระบบกฎระเบียบอะไรเงี้ย นี่ของอาพิมซื้อให้นะ
พิมพ์ซาซา ได้มาตั้งแต่คอนเสิร์ตเอ่อแกรมมี่ ไอ เอส อ่ะ ก็คืออ่ะแล้วของของไอวาเป็นไง
ของไอวาก็คือมาเริ่มต้นจากการทำ เอ บี ซี ต่อจากอัญญาเลยเพราะว่าเห็นปุ๊บก็คือเป็นของถนัดของเขาก็ทำได้หมดคุณคุณครูที่เป็น
อืม
ที เอ อ่ะเป็น Teacher Assistant อ่ะก็มีความเหมือนแบบเบาใจแบบเอ้ยไอ้นี่มันแบบได้
<laughs> อ่า
เออไม่ต้องไม่ต้องเขียนเยอะอะไรเงี้ยซึ่งทางเราเราก็เบาใจ
อืม <laughs>
<laughs> เพราะครูไม่ต้องเหนื่อยกับลูกเรามาก
คือความตั้งใจเรียนนะเราว่าก็น่าจะใกล้ๆกัน
คือไอวาก็จะประมาณพิธีจะมีสมาธิกว่า
ใช่ แล้วก็มีเรื่องนี้ด้วยการใส่แบบพวก โปโกะ
เออเรื่องโปโกะ
เรื่องโปโกะว่าแบบ
ครูก็จะถามว่าเออเรื่องยังใส่อยู่ไหม
อ่า
เออซึ่งไอวาตอนเนี้ย เรียกว่ายังใส่อยู่
อืม
แต่ว่าเขารู้จักบอกเข้าห้องน้ำแล้วฉะนั้นการใส่คือใส่เพื่อ
ใช่
<laughs> ใส่เพื่ออุบัติเหตุเท่านั้นเองเผื่อว่าเข้าห้องน้ำไม่ทันเท่านั้นแต่ว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเข้าห้องน้ำในห้องน้ำเรียบร้อยแล้วของไอวานะแต่ก็จะเข้าบ่อย
อืม
จะเข้าแบบบางจังหวะนั้นก่อนอาบน้ำเข้าทีหนึ่งระหว่างอาบน้ำเข้าทีหนึ่งอาบน้ำเสร็จเข้าอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่านางปวดแค่ไหนแต่พี่ฟ้าก็บอกว่าก็ฉี่เยอะทุกรอบก็เลยงงว่า ทำไมเข้าบ่อย ส่วนอัญญาก็คือ ตอนกลางคืนเนี่ยบางคืนก็คือไม่มีฉี่แล้ว
อืม
จริงๆกลางคืนที่ไม่ฉี่เนี่ยอัญญาได้ก่อนอีกนะเหมือนพี่ทีที่แบบตอนกลางคืนไม่ฉี่
อืม
แต่ว่าพี่วาเขาฉี่เยอะอันนี้ไม่แปลกใจเพราะว่าเขากินน้ำเก่งเขาก็จะฉี่เยอะ
อ่ะมีแต่มีคนถามเรื่องน้องพีมาเยอะมากเลย มีคนถามเรื่องน้องพีแบบร้อง น้องพีร้องไห้ใครเป็นอะไร น้องพีร้องไห้นั้นต้องไปดูคลิปในดิมกวีนะทุกคนหรือว่าใน TikTok ก็ได้นะ TikTok เราก็ลงไว้ ก็แมวข้างบ้านมัน มันแบบกลับดาวแมวอ่ะแล้วก็พอดี ตอนที่มันกลับดาวเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นเนาะ แล้วก็พี่นุชเขาไปเจอก็เขาก็เลยแบบเหมือนมาเล่าให้ฟังให้น้องพีฟังทีหลังว่าเออพี่มะลิอ่ะ เขาไม่อยู่แล้วนะเขากลับดาวแมวไปแล้วอะไรเงี้ยน้องพีก็เลยแบบว่าอยากเอาดอกไม้ไปให้ทีนี้พอเอาดอกไม้ไปให้เสร็จละ คนบ้านคนที่เป็นเจ้าของพี่มะลิอ่ะเขาบอกว่าเขาเอาไปเผาแล้วเนี่ยเขาก็เลยแบบเศร้าเขาช็อก
น้องพีก็ช็อก ช็อกว่าแบบเผาทำไมมันต้องเผาไม่อยาก
อืมเผาทำไม มันก็เลยกลายมาเป็นอีกคลิปหนึ่งซึ่งเขาคงไปคิดอ้าย พี่ไอวา พี่ไอวาอย่ายกกระโปรงแบบนั้นสิลูกเข้าใจไหมคะ อืมไดโนเสาร์ลูก
ก็เอาไปเลย มันมีแม่แม่บีซีไหม
มันมีเขาแผนไว้แล้วว่าถ้าลูกไปโรงเรียนเนี่ยเขาจะหากางเกงขาสั้นมาให้ลูกใส่ข้างในใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเด็กๆอ่ะเขาจะมีชั่วโมงแบบ playground อ่ะก็จะเป็นห้องแล้วก็มีสไลด์มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเด็กผู้หญิงเขาใส่เป็นกระโปรงไงก็เลยคิดว่าเออให้ใส่กางเกงข้างในด้วยดีกว่าเขาจะได้แบบไม่โป๊
ไปเซ็นทรัลเวสเกตประมาณกี่โมงครับพ่อพ่อ วันที่สามเอ็ดนี้เนอะไปประมาณบ่ายสาม
ใช่ใช่งานบ่ายสาม
งานบ่ายสามทุกคน โอเค พี่วาโชพุงมีคนบอกน้องสอบเข้าอนุบาลอะไรเหรอคะก็ตามพี่เขาไปอะครับ
อนุบาลหนึ่ง
อืม ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะขอบคุณมากครับ โอเค ขาขาอัญญายังไม่หายช้ำ ก็ดู
ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ เออสิก็มันจะไม่ช้ำได้ไงดูสิ
ก็พอกันเนาะแต่ว่าเหมือนไอวาจะแบบระวังตัวดีกว่าอัญญาเขาจะเฮ้ยเราขึ้นไปหยิบอะไรมากิน
สตรอเบอรี่
อืมน้องมากินตรงนี้ไหมลูกเอาไหมคะ ไม่เอา ไอวาหน้าเหมือนแม่ออย คุณสุภัตราส่งมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้เรานะ คุณเยาวลักษณ์เข้ามาบอกว่าวันนี้ทันไลฟ์ ก็วันนี้มาเกือบจะเที่ยงแล้วเนาะตอนนี้อุ้ยเดี๋ยวเราอยากจะขึ้นไป ไหว้พระสักหน่อยหนึ่งที่รักเราฝากเธอได้ไหมหรือว่าจะไปละ คลิปน้องพีล่าสุดที่คุยเรื่องเก็บกระดูกน้องพีเป็นคนตลกนะคะ อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยซิก่อนหน้านั้นอยู่ดีน้องพีก็พุ่งขึ้นมาเนอะเราขับรถอยู่เขาก็บอกจริงๆเราถ่ายไม่ทันด้วย ประโยคแรกอ่ะ ต้องบอกว่าไหนพูดใหม่สิ
เขาบอกว่าน้องพีนึกออกแล้วว่าน้องพีจะทำยังไงกับกระดูกมามี
อืม
ออยก็เลยบอกเขาว่าอย่าเพิ่งพูด ขอขอถ่ายด้วยอย่าเพิ่งพูดอะไรเงี้ย เออแล้วพอเปิดโทรศัพท์ก็เลยให้เขาพูดเขาก็พูดออกมาก็คืออย่างที่เห็นนั่นแหละ
อืม
ก็จินตนาการเด็กอะเนาะมันก็เหมือนตอนเราเด็กๆอะเรานึกถึงพ่อแม่เราตายด้วยความที่เราอายุน้อยเราไม่พร้อมสูญเสียอะไรหรอกเพราะว่าเด็กเขายังยังต้องการที่พึ่งอะจนกว่าเขาจะรู้สึกว่าเขา
อืม
คือจริงๆขนาดเราอายุขนาดนี้เราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ไม่มีมันพร้อมหรอกที่เราจะให้แบบต้องเกิดการสูญเสียนะแต่ว่าเด็กเล็กๆอะมันเป็นสัญชาตญาณแหละที่เขาจะรู้สึกแบบนี้พอเราโตขึ้นเหตุผลเรามันมันความเข้าใจหรืออะไรต่างๆอ่ะมันมันมันเพิ่มขึ้นอ่ะมันก็ความคิดมันก็เปลี่ยนเอง
อืม
ถึงตอนนั้นมันอาจจะไม่ได้สนใจอะไร รู้สึกว่าอ๋ออนิจจังเอาไปลอยน้ำ
Quiz.
ไปไหนอะลูก รักษาสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้หวัดตัวใหม่มาอีกแล้วหวัดตัวใหม่หรือว่าเป็นโรคจากอินเดียที่แบบตอนนี้ทุกคนพูดกันเขาชื่อโรคอะไรนะ อะไรมันเป็นไวรัสอะไรสักอย่างหนึ่งอะมาจากอินเดีย อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับค้างคาวอีกแล้วค้างคาวกับหมู ไข้สมองอักเสบหรืออะไรสักอย่าง
เหรอ
อืม
แต่ไข้สมองอักเสบทุกคนฉีดยานะเด็กประเทศไทย
แต่อันนี้น่าจะเป็นเชื้อใหม่ ก็ระวังไว้แล้วกันทุกคน เนาะ ส่วนคน ส่วนมีเรื่องอะไรอีกวันนี้ที่เราอยากอยากจะพูดคุย
เราเล่าเรื่องการสอบจบแล้วเหรอ
ก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วนี่ก็เล่าหมดแล้วป่ะ อยากให้เล่าเรื่องน้องพีต่อ
น้องพี่ทำอะไร
ก็เรื่องที่เขาพูดบนรถมั้งก็ไม่มีอะไรก็นั่นแหละที่เราถ่ายกันมาก็จบแค่นี้ ไปโรงเรียนวันแรกใครจะร้องบ้างนะ คิดว่าน่าจะเป็นไอวานะเธอว่าเธอว่าไหม
เอาว่ามันจะไปแบบงงๆเพราะว่ามันมีพี่ชายเข้าไปด้วยไงเอาคิดว่าเขาน่าจะโอเค
อืม มีคนบอกแหวนมามีสวย ไวรัสนีปา ไวรัสนีปา ตอนนี้ทุกสายทุกสนามบินตรวจเข้มมากค่ะใช่ไหม
แต่มันตรวจแค่อุณหภูมิเนาะ
มันดูอันตรายเนาะ
มัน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 คัดกรองได้แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกยังไงเราก็ต้องระวัง
วันนี้หม่ามีดูสวยมากเป็นพิเศษเลยค่ะโครงหน้าเป๊ะเธออยากได้อะไร อยากได้อะไรต้องการอะไรเหรอ
เขาแค่อยากจะทำบุญอะ
สองสาวสอบผ่านแล้วใช่ไหมคะเปิดเรียนเมื่อไหร่
ยังไม่รู้เขายังไม่ประกาศผล รู้สึกว่าเขาน่าจะรับประมาณ หกสิบคนหรืออะไรเงี้ยเออรับไม่เยอะ
พี่บีมบอกน้องยังเรื่องน้ำพริก
น้ำพริกอะไรหรอ
น้ำพริกเขาอยากกินไงเขาอยากให้ทำน้ำพริกเลยเลิศ
อ๋อ
คุยแล้ว แต่ตอนนี้เขายุ่งวุ่นวุ่นเรื่องคาเฟ่อยู่ ตอนนี้เราก็มีสัตว์หนึ่งตัวนะ พ่อบีมหรือเปล่านะพ่อบีมหรือเปล่านะคืออะไร ฟังหมอแล้วบอกว่าไวรัสนีปาจากอินเดียติดยากกว่าโควิดใช่เพราะว่าพอถ้าสมมุติว่าเป็นน่ะมันเป็นหนักนะส่วนใหญ่โรคที่ระบาดที่มันจะติดกันเยอะๆจริงๆก็คือโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจทางเดิน แบบ พวกเกี่ยวกับไอเกี่ยวกับแบบแพร่ทางอากาศอะไรเงี้ยมันจะติดกันง่ายแต่นี้ไม่รู้ติดกันทางไหนถ้าเบื่อติดทางน้ำลายอะไรเงี้ยมันก็ สารคัดหลั่งมันก็ ถ้าเบื่อมันไม่แพร่ทางอากาศมันก็ยากอยู่นะ คุณ เอส เอ มาริสาส่งดาวให้อัญญาค่ะอัญญาบอกว่าขอบคุณนะคะอุ้ยอัญญา หนูไปเหยียบสายเนี่ยสายหลุดออกมาเลย ทำได้ไหมพี่วา
ทำมาต่อ
ทำไม่ได้ อัญญาไปห้อยนู่นปะ ไหนไปห้อยให้พ่อดูหน่อยปะ
พ่ออยู่นี่กับที่บ้านค่ะ
ใช่ให้ห้อยมังกี้บาร์ดีกว่า
ก็เปลี่ยนให้แล้ว
ไหนคะ
นี่ก็เปลี่ยนให้แล้ว
อัญญาเอามานี่
พ่อพ่อโอ้โหแบบนี้ นี่ นี่
ไหนคะ
ค่ะ มันสวยไหม
ไหนห้อยให้พ่อดูหน่อย
ไอ้อยากดูลูก
คุณกอกล้วยส่งมาสิบดวง
ว่าเขาอะไรนี่อะไรพ่อพ่ออะไรอะไรอะไร
อัญญาลีนปล่อยเอาไปวางไว้ที่เดิม
你就เข้าไปได้เหรอไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่เหรอ
วางไว้ตรงนั้นแหละลูก โอเค เอาห้อยหนึ่งสองสามไป ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ ได้ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหโอ้โหแข็งแรง
หน้าตาสาวเลย หน้าตาสาว
เอาอะไรคะ
ตาสาวไหมคะ ที่ใจสาวที่ใจสาวที่อาดาใจสาวเอาไปสาวที่อาหลังแล้วก็เอาไปสาว เอา อะไรอะไรเอา
พ่อพ่อแถลงข่าวหน่อยค่ะอัญญาเป็นอะไรก็ซนไง
แล้วก็เอานี้เอาพี่ว่าจะเอาพี่
ติดตามสารคัดหลั่งอ่ะใช่ไหม
เอา
ก็คือเป็นพวกแบบว่าน้ำลายเอ่อเป็นพวก สารน้ำมูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็คือจริงๆถ้าเผื่อเราล้างมือบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่น่ากลัวขนาดนั้น
ผิด
ตอนนี้น่าจะตุยเพราะราคาทองมากกว่าทำไมอ่ะทองลงเหรอ เมื่อเช้าขึ้นแรงมากเลยอ่ะ ลงเหรอตอนนี้ราคาทองเท่าไหร่ไหนบอกสิ
ไม่เอานั้น
ไอวาฟ้องพ่อพ่อคิดถึงตอนน้องพีฟ้องเลยค่ะใช่
เอามาเราเอานี้มาเลย
อ่าไดโนเสาร์อันนี้อันนี้อันนี้
เอาเราเอานี้ทำไม
ทำไมอ่ะลูก
เอาเราเอานี้ทำไม
ก็ใช้ได้เอาไปด้วยกันไปเล่นได้
ไม่ใช่มาได้เลยนี่เอาเราเล่นค่ะเอาวางไง
เล่นด้วยกันได้ลูก
อันนี้มาขังไงเราต้องหาอะไร
เป็นอะไรคะลูก งอนเหรอมานี่มานี่มานี่มามานี่มาไม่เป็นไร เล่นด้วยกันลูก
อันนั้น โอ้เจี๊ยบ It's me เจี๊ยบค่ะเอาวางเลยเจี๊ยบเจี๊ยบกับจูเจี๊ยบกันโอเค Mommy coming
เมื่อกี้ยังงอนกันอยู่เลย นี่จะรื้อของกันแล้วเอายีราฟใครให้ยีราฟมา
เ
เจ็ดหมื่นสี่เจ็ดหมื่นสี่บวก ร่วมมือกันซน
เอาเมื่อกี้ก็เจ็บเพียงว่าอยากเอาพี่โบโบด้วยไหมคะ
เด็ก
พี่โบ
พอพ่อให้มามีออยรีวิวพี่วาตอนสอบหน่อยพี่วาเขาก็อย่างที่บอกไงก็ทำพวกแบบ alphabet พวกแบบ number อะไรอย่างเงี้ยได้ ก็คือรู้หมดแล้วก็ให้ระบายสีให้ลากเส้นอะไรก็คือทำได้หมดเลย
เช็ดคือ
เอาจริงๆถ้าเรื่อง academic นะพี่วาอาจจะเก่งกว่าอัญญาหน่อยนึงส่วนอัญญาเขาจะซนๆแก่นๆ
空气。
เจ็ดสี่ห้าร้อยเหรอ เจ็ดสี่ห้าสามศูนย์เลยเหรอ My God
ไทเกอร์ไปหนี
ทองขึ้นสิคะเจ็ดหมื่นกว่าไปแล้วไงไงแสดงว่าไม่มีอยู่ใช่ไหม
ไอ้
แต่ว่ามีเท่าไหร่ก็เหมือนแบบไม่พอเนาะ
ไอ้ไป
เราก็จะรู้สึกว่าทำไมไม่ซื้อมากกว่านี้ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้เพราะว่าเมื่อแบบอาทิตย์ที่แล้วหกหมื่นก็แบบก็กลัวแล้วเนาะ มันก็ไม่กล้าซื้อเพิ่มจริง กลัว กลัวรวยไงกลัวซื้อเพิ่มแล้วมันรวย เงินนะมีใครเล่นเงินไหมเงินเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้
พี่ว่า
ตอนนี้เหลือเจ็ดห้าสามเฮ้ยเจ็ดห้าสามศูนย์ศูนย์ จริงหรือเปล่าราคาอะไร ทองรูปพรรณใช่ไหม
เอาเอา
ทะเลาะกันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็รักกันเหมือนเดิมเรื่องสอบอัญญาเล่าไปแล้วไง
ไอ้นี่
เดี๋ยวพอจบไลฟ์เดี๋ยวไปย้อนดูนะ
ไอ้
เพราะว่าเดี๋ยวพ่อๆก็จะไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกสามนาทีพ่อไปแล้ว
ไอ้พ่อไปแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันลูกอุ้ย เรามีนัดไปกินข้าวกันข้างนอกหนูจะไปไหมล่ะ
อ๋ออ๋อ
ไปไหมคะ หนูจะไปไหม
ไป
ไอ้บากับอัญญาจะไปไหมคะ
เอาครับ
เอานะคะ ตรุษจีนหน้าหมายถึงว่าปีหน้าเหรอตู่หรือว่าตรุษจีนนี้
เย่
ตรุษจีนหน้าหรือว่าหน้าแปลว่า
จะตามไหม
น่าจะไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วป่ะน่าจะแปดหมื่นโอ้โห
เย่
อย่างเร็วแล้วปีนี้ใครจะให้ทองหลานล่ะไม่มีใครให้แล้ว
ไอ้ว่าว่าตามไหม
แม่ทิพย์น้องพีก็คือไม่ให้แล้วนะทอง แพงเหลือเกิน
ยาเป้ไงไปคือยาเป้
เอาอะไรนะครับ วู้ เดือนยาแข็งแรงมากเลยเห็นไหม อุ้ย เฮ้
ยาเป้ค่ะ ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไป
วันนี้พี่เลี้ยงไม่มา
ค่ะ
ให้นโบขับรถพาทั้งป้าปุ๊กทั้งนโบ
เหรอ
ทั้งป้านุชไปตรวจสุขภาพ
พี่ตาคน
อายุเยอะแล้ว แต่ละคน เงินโลละแสนไม่ก็ แสนเท่าไหร่
เย้
พ่อพ่อเคยทำคลิปซื้อทองหนึ่งล้านเก็บไว้เดี๋ยววันนี้ทำคลิปซื้อ ปีนี้ทำคลิปซื้อเงินเนี่ยเอาไหม แต่ไม่แต่ก็ซื้อได้ไม่เยอะ <laughs> เงินยังเป็นแสนเลยเหรอเนี่ย
โอ้
เมื่อวานทองเจ็ดหมื่นสามกว่ามั้งคะอยากจะกดซื้อสักนิดอดใจรอวันนี้อ้าวราคาขึ้น
พี่ฟ้า โอ้
อ้าว เจ็ดหมื่นสามใครจะไปกล้ากดเนาะ เจ็ดสี่ห้าทองแท่งเจ็ดสี่ห้านะ
Yeah, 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 yeah.
พอแล้วลูกหนูรื้อของพอแล้วนู่นลงไปข้างล่างปะ อ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้พ่อไปก่อนแล้วกัน โอเคไหม
ไม่ได้
ได้พ่อไปแล้ว
นี่อะไรอะไรอยู่ไหม
ไอ้บาบายบายทุกคนก่อนได้ไหม
ไปทุกคน
อืมโอ้ยระวัง
ไอ้ยา
อัญญาไม่ผลักพี่เขาแบบนี้นะลูก
ไม่มัน
โอเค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 มานี่มา
มันยิ้มนะ
พี่ไอ้บามาไม่นิ่มมันไม่นิ่ม มันผลักแบบนี้ไม่ได้ลูกเข้าใจไหมคะ
ดูนี่เจ็บแล้วก็จับ
โอเค มามีมามีมาช่วยหน่อย
แล้วก็มันยิ้ม
เอาไปเดินเดินไปหามามีปะไม่เป็นไรเพราะพ่ออยู่นี่
ไม่ได้ มี
เอาไม่เดินพ่ออุ้มไปโอเคไหม เอ้ย เอามามีไปไหน อ่าโอเค
ไม่
ได้
เป็นไรอะลูก
เมื่อกี้เขาปีนแล้วเดี๋ยวแล้วเขาแย่งกันแล้วอัญญาเขาผลักนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ล่วงอะไรนะไอ้วางเขาก็แรงดีจับไว้ทัน แล้วนิดหน่อยเออร้องเลย
<laughs> ไม่ต้องร้องไอวาเก่งไงไอวาไม่หล่นซะหน่อยใช่ไหม
ข้างล่างก็มีนิ่มๆแต่พี่วานไม่หล่นพี่วานเก่งๆพี่วานมานี่มา เดี๋ยวพ่อจัดการอัญญาให้พ่อทำโทษให้โอเค โอเคไหมโอเค เห็นไหม ถ้าถ้าเป็นเด็กไม่ดีก็ต้องโดนทำโทษรู้ไหมลูก
หนึ่งสลึงในมือตอนซื้อตอนสองหมื่นมันสั่นไปหมด
โอเค
หนึ่งสลึงซื้อสองหมื่นหนึ่งสลึงสี่สลึงเป็นหนึ่งบาท หนึ่งหนึ่งสลึงซื้อสองหมื่น ก็คุณซื้อตอนทองเท่าไหร่ทำไมแพงจัง หนึ่งสลึงสองหมื่นเลยอะ
ไม่เขาซื้อตอนราคาสองหมื่นก็คือเขาซื้อมาห้าพันไง
อ๋อนึกว่าซื้อหนึ่งสลึงสองหมื่น
ครับพี่ไอ้วายไง ขอพี่ไอ้วายไงคะ
ไม่ต้องสั่นค่ะเดี๋ยวมันไปไกลกว่านี้
ขอโทษพี่วาก่อน
ไม่เอา
เอาสิ
ไม่
แล้วพาพี่ไอ้วานะ
ไม่เอา
ไม่งั้นพ่อทำโทษนะ ไปขอโทษก่อน
อัญญาหนูผลักพี่ไม่ได้ลูก
ไม่ได้
อันตรายนะ
อ๋อ
ขอโทษ
เขาคือมาปล่อยของพี่อ่ะ
นั่นแหละขอโทษก่อนขอโทษพี่วาก่อน
แบ่งกัน
พี่ว่าค่ะ
โอเคอ่ะบ๊ายบายกันบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายค่ะ <laughs> ไปบ๊ายบายก่อนเร็วอืม
บ๊ายบาย
อืม
ต้องจบด้วย โอเคทุกคน
ไป บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย